บอสชนกันต์หอบดอกไม้ช่อโตเซอร์ไพรส์แฟนค่ะ กับล่าสุดนี้นะคะเมื่อวันที่ 6 มีนาคมที่ผ่านมา ได้หอบช่อดอกกุหลาบแดงเซอร์ไพรส์แฟนสาวเนื่องในวันเกิด พร้อมกับโพสต์ภาพคู่หวานๆและเขียนแคปชั่นสุดน่ารักนะคะ บอกว่า Happy Birthday นะครับคุณบีโตขึ้นอีก1ปี แถมน่ารักขึ้นกว่าเก่าอีก1เท่า ขอบคุณนะครับที่ให้ผมเป็นคนให้ดอกไม้กับเค้กคุณในวันเกิด Love you ทางทีมงานเองก็ขออวยพรให้มีความสุขมากๆค่ะ